การเลี้ยงปศุสัตว์ครับ งัวควายสำหรับพี่น้องเกษตรกร ตาม พื้นที่ชนบท ครับ จะต้อง ก็เลี้ยงไปแบบตามธรรมชาติครับ หมายความว่า หา หากินหญ้าเองตามธรรมชาติ เลี้ยงแบบ พื้นบ้าน ปล่อยกิน ครับตามหญ้า ตามท้องไร่ท้องนาครับ ตามมีตามเกิดนะครับบ่ได้เลี้ยงแบบประณีต คือ ฟาร์มใหญ่ๆขนาดใหญ่ครับ ส่วนมากพี่น้องเกษตรกรเรา ตามพื้นที่ชนบท นะครับ จะ เลี้ยงแบบธรรมชาติจะอาศัย พืช หญ้า กินตามธรรมชาตินะครับบางเจ้าบางท่าน ครับ เพิ่นก็เลี้ยงปล่อยขึ้น แบบ พื้นบ้านแบบโบราณ ให้สัตว์หากินหญ้าเองตามธรรมชาติตามไร่ตามภู ครับ เลี้ยงแบบ ต้นทุนการผลิตต่ำนะครับอาศัยเวลา เป็น เครื่องชี้วัดนะครับ คุณภาพ ของสัตว์เฮาก็ ที่เลี้ยงก็ตาม สภาพนะครับเพราะว่า อ่าสัตว์ เพิ่นได้รับอาหารที่บ่เพียงพอต่อความต้องการ ต่อร่างกายของเพิ่นแต่ละมื้อไปนะครับ ก็หากินยิ่งยามแล้ง ครับฤดูแล้งนี่ พืชอาหารสัตว์ ก็บ่เพียงพอ ครับก็เฮ็ดให้งัว ควาย ปศุสัตว์เราที่เลี้ยงนี่จ่อยซูบผอมนะครับ <coughs> เฮ็ดให้ก่อให้เกิดโรคได้นะครับ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเราเกษตรกรนะครับที่เลี้ยงตามชนบทนะครับเด้อ จะต้อง มีการ ปลูกพืชอาหารสัตว์ แปลงอาหารสัตว์เสริมให้เพิ่นนำครับ แต่หลักๆก็ให้กินเองตามธรรมชาติ แต่ยามเอาเข้าคอกเข้าโรงเรือนตอนเย็น นะครับมันก็ต้อง มี หญ้าที่มีคุณภาพให้เพิ่นกินนำครับ <coughs> ถ้าบ่มี มันก็เฮ็ดให้งัว ควายปศุสัตว์เรานี่ที่เลี้ยงนี่จ่อยซูบผอมคือที่เห็นนี่แหละครับ <coughs> ฮะ ก็ยิ่งช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนี่ ช่วงเปลี่ยน ถ้า สัตว์ตัวใดอ่อนแอจ่อยซูบผอม ก็เฮ็ดให้ก่อให้เกิดโรคได้ง่ายนะครับ ฉะนั้นอาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับเด้อมาแล้วบ่อ้าย อืม ครับ เดี๋ยวจะบอกวิธี อ่ะพี่น้องเฮา <coughs> จะต้องมีอาหารเสริม ให้เพิ่น นะครับ ลำพังกินหญ้าแต่ละมื้อไปนี่มันก็บ่เพียงพอ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อน้ำหนักน้ำหนักตัวนี่ บ่พออยู่แล้วครับ ตามที่เห็น body score นี่ คือ สัตว์ตัวนี้ บ่ได้รับ พืชอาหารสัตว์ อาหารหยาบ ที่เพียงพอต่อความต้องการต่อมื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อน้ำหนักตัวนี่ บอกเลยเลยว่าขาด ครับ ก็เฮ็ดให้ งัวตัวนี้จ่อยซูบผอมคือที่เห็นนี่แหละครับ โอเค
ลูกละแม่